วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการประกาศวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกเป็นพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจากคำถามที่ว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกเป็นพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อใดนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันมีความรุนแรงสำนักงานจึงยังไม่สามารถกำหนดวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบดังกล่าวได้และเมื่อสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วจะได้ประกาศให้ทราบต่อไปทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักบริหารทรัพยากรบุคคลฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้งโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า ในวันเวลาราชการแล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ